สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Happy Very Nuch วันนี้ที่สวีเดนอากาศดีมากๆเลยค่ะ อุณหภูมิเมื่อเช้านี้อยู่ที่ หก องศานะคะ แต่ว่าตอนนี้เวลาประมาณ เจ็ดโมงเช้าแล้วนะคะ อุณหภูมิก็เลยขึ้นมาอยู่ที่ เก้า องศาค่ะ นุชอยากจะให้ดูว่าที่หน้าอพาร์ตเมนต์ที่นุชอยู่นี่นะคะ ก็มีดอกไม้สีขาวสวยๆ แบบนั้น ที่นุชเคยลงคลิปให้ดูก่อนหน้านี้นะคะ นี่ ที่หน้าอพาร์ตเมนต์ของนุชก็จะสูงประมาณนี้นะคะ แต่ว่ามีอีกที่หนึ่งนะคะที่นุชกำลังจะพาไปดู ซึ่งมีเยอะกว่านี้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีเยอะขนาดไหน ส่วนมากแล้วที่นุชเห็นอยู่บริเวณใกล้ๆเคียง ก็จะมีดอกสีขาวสวยๆ เยอะอยู่เหมือนกันนะคะส่วนบริเวณที่อ๋อเดี๋ยวดูนิดหนึ่งตรงนี้นะคะ เห็นไหม นี่ก็มีสีขาวๆ แต่อาจจะมองไม่ค่อยชัดนะคะ เนื่องจากว่าต้นนี้ค่อนข้างที่จะสูงแล้วก็ไกลอยู่เหมือนกัน ด้านซ้ายนี่ก็มีอ้อมาดูตรงนี้ดีกว่าค่ะนี่ นี่น่าจะพอมองเห็นนะคะ ใกล้เลยสวย เดี๋ยวนุชจะหาชื่อไว้ให้นะคะว่า ดอกไม้อันนี้ชื่อดอกอะไรนะคะ เป็นช่อสวยเลย โอเคนะคะ ที่นุชจะพาไปดูจะต้องเดินเลยไปอีกนิดหนึ่ง อยู่ไม่ไกลหรอกค่ะ แถวแถวสนามเด็กเล่นที่เดิมนะคะ พอดีเมื่อวานนุชเดินผ่านมา เห็นว่าตอนนี้เริ่มที่จะมีดอกสวยแล้ว ก็เลยจะพาเพื่อนๆมาเดินเที่ยวชม ดอกไม้สวยๆกันอีกเหมือนเคยนะคะ ที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็จะมีอยู่ หลายต้นเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวนุชจะ พาเดินนับให้ดูนะคะว่า มีกี่ต้น เราจะเริ่มจากฝั่งไหนดี ฝั่งขวามือก่อนก็แล้วกันนะคะ โอ้โห สวยมากเลย เดี๋ยวจะพยายามหากิ่งเตี้ยๆ ถ่ายดอกไม้ใกล้ๆให้ดูนะคะ โอ้ ต้นนี้ก็มีเหมือนกันนะคะเนี่ย แต่ ดูแล้วน่าจะเป็นคนละ คนละพันธุ์กัน หรือว่าคนละชนิดกัน เพราะว่านี้จะดอก ดอกคล้ายๆกับ ดอกของต้นแอปเปิลเหมือนกันนะคะเนี่ย อ่ะเดี๋ยว นุชว่าเรามาดูดอกสีขาวนี้กันก่อนนะคะ นี่ ต้นแรกนี้นะคะ มองขึ้นไปข้างบน นู้น สวยๆเลย โอ้โห สูงจริงๆ ถอยมานิดนึงก่อน จะได้ดู แบบแนวยาวก่อนนะคะ ต้นนี้ก็จะเป็นต้นที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ไล่ดูไปทีละต้นเลย ดูดอกใกล้ๆหน่อยไหม เดี๋ยวนุชจะต้องปีนขึ้นไปยืนบนนี้นะคะ โอ้ย นี่ค่ะ ดอกลักษณะดอกก็จะเป็นแบบนี้ ใบก็จะเป็นแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ ต้นนี้ต้นที่หนึ่งนะคะ เดินถัดไปก็จะเป็น ต้นที่สอง ถ่ายดอกใกล้ๆบ้าง จากนั้นก็จะเป็น ต้นที่สามก็คือต้นนี้ นุชว่าถ้าเราจะเปรียบเทียบก็เหมือน ดอกซากุระสีขาว ก็ได้นะคะเนี่ย อยากจะเดินให้ดูดอกใกล้ๆ โห ต้นนี้นุชได้ถ่ายใกล้ๆเลยค่ะเนี่ย คือเนื่องจากว่าตอนนี้นะคะ เป็นเวลาที่เช้ามากๆ ก็เลยจะไม่มีเสียงเด็กๆ มาเจี๊ยวจ้าวเล่นของเล่นแถวๆนี้นะคะ ซึ่งก็ เป็นโอกาสอันดีในการถ่ายคลิปของนุชนะคะเนี่ย อันนี้นุชก็มาชื่นชมอยู่ ต้นนี้ ก็ยังเป็นต้นที่สามอยู่นะคะ เดี๋ยวนุชจะพาเดิน ดู ต้นต่อไปเลยก็แล้วกันนะ จากต้นที่สาม ถัดมาต้นนี้จะเป็นต้นที่สี่ อันนี้สมมุติว่าถ้าใครอยากจะมาถ่ายภาพสวยๆ หรือว่าจะใส่ชุดกิโมโน มาถ่ายกับดอกไม้สีขาวนี่นุชว่า ก็สวยไม่เบานะคะเนี่ย ที่จริงนุชก็อยากทำนะคะ แต่ว่า นุชไม่มีชุดกิโมโนค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าเคยไปเที่ยวญี่ปุ่นครั้งหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะซื้อมาทำอะไรนะคะ เอ๊ะ เดี๋ยวนี่ต้นที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย โมเพลเพลินไปเลย ต้นที่ห้าแล้วนะคะ โมไปเรื่อยก็ลืมนับนะคะ ต้นที่ห้าแล้ว ถัดมาเป็นต้นที่หก ต้นที่เจ็ด อันนี้จะกิ่งค่อนข้างสูงนะคะ ถ่ายดอกไม้ไม่ถึง แล้วก็ต้นที่แปด สรุปแล้วก็คือมีทั้งหมดแปดต้นนะคะ เดี๋ยวนุชจะถ่ายให้ดูย้อนกลับไปจากที่เราเดินกันมาเมื่อสักครู่นี้นะคะจะถ่ายให้เห็นทั้งหมดต้องเดินย้อนมาไกลมากเลยอ่ะทีนี้เดินแบบรวดเดียวเลยนะคะ จะไม่แวะดูดอกไม้ที่ต้นเลยไม่งั้นเดี๋ยวก็จะลืมนับอีก ให้ดูแบบภาพรวมแบบนี้เลยเดี๋ยวจะให้ดูต้นแรกนะคะ ที่อยู่ออกมาเดี่ยวๆข้างหน้านี้ เราจะพาไปดูดอกใกล้ๆอีกครั้งหนึ่งหน้าร้อนก็ดีอย่างนี้นะคะ ได้ดูดอกไม้สวยๆ ดูแล้วสบายใจ จะได้เก็บภาพเอาไว้เป็นที่ระลึก เวลาที่หน้าหนาวมาเยือนนะคะ จะได้มีดอกไม้สวยๆ เอาไว้ดูบำบัดจิตใจ นี่นะคะ อ๋อเดี๋ยวนุชเดินวนให้ดูรอบหนึ่งเนาะ ต้นค่อนข้างจะสูงแล้วก็ใบจะเยอะกว่าต้นเมื่อสักครู่นี้ที่นุชพาไปดูนะคะ นู่นฝั่งนู้น ฝั่งนู้นจะแบบว่าเอ่อดอกจะเป็นสีขาวเยอะกว่า โอเคนะคะเพื่อนๆ สำหรับดอกไม้สีขาวสวยๆ ชนิดนี้ก็คงจะประมาณนี้ เอาไว้เดี๋ยวนุชมีดอกไม้สวยๆที่ไหน นุชจะพามาดูอีกนะคะ เจอกับนุชคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย เอโด